เอาละค่ะ สร้างต้นแบบขึ้นมาอย่างเป็นรูปธรรมแล้วนะคะ กระบวนการสุดท้ายนี่แหละค่ะที่เราจะตัดสินว่า เราจะเลือกแบบไหนนะคะ กระบวนการนี้เรียกว่าการประเมินแบบผลิตภัณฑ์นะคะ กระบวนการประเมินแบบผลิตภัณฑ์นะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่ามันจะมีทีมที่เกี่ยวข้องกับเรามากมายนะคะ ว่าในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาหนึ่งชิ้นเนี่ย มันอาจจะเกี่ยวข้องกับตั้งแต่คนส่งวัตถุดิบให้เรา คนผลิตให้เรา คนขนส่งให้เรา และลูกค้าของเรานะคะ ในกระบวนการสุดท้ายเนี่ยว่าเราจะเลือกแบบไหนในการที่เราจะนำไปพัฒนาผลิตภัณฑ์จริงๆเนี่ยเป็นกระบวนการที่ใช้การประเมินผลตั้งแต่ต้นทางที่เราทำการวิจัยขึ้นมาว่าลูกค้าต้องการอะไรนะคะ แล้วเราทำการที่จะ พัฒนาต้นแบบเราขึ้นมา และสุดท้ายเนี่ยประเมินตาม ไครทีเรียหรือประเมินตามเกณฑ์ต่างๆ ที่เราได้กำหนดขึ้นตั้งแต่ต้นนะคะ ในกระบวนการประเมิน การเลือกต้นแบบตรงนี้เองเนี่ยเราอาจจะเลือกโดยให้ลูกค้าเลือกก็ได้นะคะ เราอาจจะมีแบบ ขึ้นมาผลิตภัณฑ์ออกมาเนี่ยหลายๆแบบนะคะ และถามลูกค้าเลยว่า ลูกค้าชอบแบบไหนนะคะ หรือเราจะทำการประเมินโดยใช้ทีมงานออกแบบของเรา ซึ่งประกอบไปด้วยหลายส่วนเข้าด้วยกันนะคะ แล้วให้คะแนนรวมออกมาว่าคะแนนรวมสุดท้ายแล้วเนี่ยแบบไหนล่ะที่เป็นตอบโจทย์ของความต้องการของลูกค้าและตอบโจทย์ความต้องการของผลิตภัณฑ์นั้นมากที่สุดนะคะ โดยทำเป็นคะแนนรวมออกมานะคะ ในเรื่องของการประเมินแบบต่างๆเองเนี่ย สำคัญก็คือว่าเราอาจจะพัฒนาแบบต่างๆออกมาหลายแบบนะคะ แต่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการเปรียบเทียบกันกับคู่แข่งค่ะ คู่แข่งในที่นี้อาจจะมีคู่แข่งอยู่แล้วในตลาดที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเรากับเขาแข่งกันอยู่นะคะ อย่างเช่น ผลิตภัณฑ์ของเล่น บริษัท เอ นะคะ ที่เรากำลัง พัฒนาขึ้นมาใหม่เนี่ยอาจจะมีบริษัท บี ที่เขาทำอยู่แล้ว อันเนี้ยเป็นคู่แข่งที่ชัดเจนในตลาด เราก็นำผลิตภัณฑ์ของคู่แข่งเนี่ยมาเทียบกับเราเลยค่ะ เทียบในแง่ของอะไรบ้าง ก็คือในในแง่ของความต้องการต่างๆที่เกี่ยวข้อง ว่าลูกค้าต้องการสีสันแบบไหน ใครตอบโจทย์มากกว่ากัน ก็ให้คะแนนคนนั้นมากกว่านะคะ แล้วทำเป็นคะแนนรวมออกมาว่าสุดท้ายแล้วแบบไหนล่ะที่เจ๋งที่สุดนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดที่ชัดเจนนะคะ แต่นะคะ มันก็มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่ เป็นนวัตกรรมใหม่ขึ้นมา ที่มันยังไม่มีใครทำเลยในท้องตลาดนะคะ แล้วเราจะเทียบกับใครล่ะ ว่าเราดีกว่าหรือเหนือกว่า หรือว่าเป็นความต้องการของลูกค้าของที่แท้จริงหรือไม่นะคะ เราก็จะใช้วิธีการเทียบเคียงค่ะ เทียบเคียงในที่นี้ก็คือว่าเราจะต้องไปศึกษาก่อนว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย มันมี ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่มีลักษณะเทียบเคียงใกล้เคียงกันกับหน้าที่หรือฟังก์ชันของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ อย่างเช่นนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะเราเทียบกันกับคู่แข่งที่ผลิตของเล่นไม้ด้วยกันบริษัท A บริษัท B นะคะ แต่ถ้าเราไม่มีนี่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมานะคะเราก็ต้องไปทำการเปรียบเทียบของเล่นชนิดอื่นๆนะคะอาจจะเป็นลูกบอลหรืออาจจะเป็นเกมอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับพัฒนาการของเด็กวัยห้าขวบอย่างนี้เป็นต้นนะคะเราก็นำมาเปรียบเทียบกันว่าในสินค้าที่เทียบเคียงกันเนี่ยของเราเนี่ยดีกว่าในแง่ไหนบ้างด้อยกว่าในแง่ไหนบ้างนะคะคะแนนรวมทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นตัวตัดสินที่ว่า ของใครดีกว่าของใครนะคะแต่ทั้งนี้ไม่ใช่ว่าผลิตภัณฑ์ที่มีคะแนนสูงสุดแล้วอาจจะไม่ใช่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกเลือกก็ได้นะคะเราอาจจะนำข้อเสียของผลิตภัณฑ์แบบอื่นๆเนี่ยมาปรับให้เป็นข้อดีที่เกิดขึ้นก็ได้นะคะหรือรวมหลายๆแบบมาเป็นแบบสุดท้ายก็ได้เหมือนกันนะคะคราวนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราประเมินโดยใช้เกณฑ์อะไรประเมินบ้างและใครเป็นคนเลือกแบบผลิตภัณฑ์นั้นๆค่ะ ค่ะสำหรับรายการนี้นะคะกระบวนการออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะถ้าหากเราสรุปเป็นประเด็นหลักๆนะคะว่ากระบวนการนี้เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆนะคะ ส่วนแรกก็คือส่วนของการกำหนดแนวคิดในการออกแบบนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการวางแผนการเตรียมการต่างๆการสำรวจการวิจัยต่างๆที่ยังเป็นในรูปของ concept idea อยู่นะคะอันนี้เป็นส่วนแรกที่เราต้องตีโจทย์ออกมาให้แตกว่า ผลิตภัณฑ์ต้องการอะไรใครคือลูกค้าของเรานะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี้ยทำไปทำไมนะคะคำถามต่างๆที่ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช เนี่ยก็จะเป็นคำถามสำคัญของการกำหนดแนวคิดในการออกแบบนะคะ ส่วนที่สองก็คือในเรื่องของส่วนปฏิบัติการในการพัฒนาต้นแบบออกมาแล้วนะคะจาก ห้า ดับเบิลยู เมื่อสักครู่นี้จะเป็น how สุดท้ายก็คือ หนึ่ง เอช สุดท้ายว่าเราจะทำออกมาที่เป็นอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยทำออกมาได้อย่างไรบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นเริ่มที่การร่างต้นแบบนะคะการนำความต้องการของลูกค้านะคะมาตีออกมาเป็นเทคนิคนะคะการสร้างต้นแบบขึ้นมานะคะแล้วก็ประเมินผลสุดท้ายว่าเราจะเลือกแบบไหนนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะเป็นกระบวนการ ออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะสำหรับใช้ในผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาปรับปรุงที่มีอยู่เดิมแล้วก็ได้นะคะ สำหรับในเรื่องของ เอ่อกระบวนการออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์นี้นะคะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ยากหรือสิ่งที่ง่ายนะคะขอเพียงแค่ เรารู้ค่ะ รู้ในที่นี้ก็คือ รู้จักผลิตภัณฑ์ของเราก่อนนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย ต้องรู้อะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ของเราทั้งหมดนะคะ เมื่อเรารู้แล้วเนี่ยรู้จนครบถ้วนอย่างครบวงจรแล้วเนี่ยมันก็เหมือนสำเร็จไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็แค่ทำสิ่งที่รู้ออกมาให้มันเป็นความจริงได้แค่นี้ก็ครบกระบวนการออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วค่ะ
ตอนนี้พวกเราคงจะเห็นกระบวนการออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับที่ชัดเจนยิ่งขึ้น แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ย มันยังมีขั้นตอนต่างๆถ้าหากว่าเราต้องการทราบรายละเอียดที่ลึกลงไปซึ่งก็อย่าลืมไปหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ส่วนโมดูลถัดไปเนี่ยที่เรากำลังจะเรียนรู้เป็นเรื่องของการจัดทำต้นแบบสามมิติ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ อย่าลืมนะครับสวัสดีครับ